V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้ง ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยกับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณทรงพจน์สุภาผลนะครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียยืนยันว่ามอสโกต้องการมากกว่าแค่แคว้นดอนบาสของยูเครน ขณะที่ อี ยู ได้ร้องขอให้ประเทศสมาชิกลดการใช้ก๊าซธรรมชาติในช่วงที่เกิดวิกฤตพลังงานอยู่ และ วี โอ เอ ไทยได้คุยกับคุณอภิญญา ทาจิตเจ้าของรางวัล TIP Heroes สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งได้รับรางวัลจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐไปเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของสถานการณ์ที่ศรีลังกา รานิล วิกรมสิงเหได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ท่ามกลางความผิดหวังของผู้ประท้วง ในส่วนของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ออสเตรเลียรัฐบาลได้ขอให้ประชาชนเริ่มทำงานที่บ้านอีกครั้งหลังการระบาดของโอมิครอนทำให้จำนวนคนไข้โควิดล้นโรงพยาบาล และมาดูการพัฒนาระบบ เอ ไอ ตรวจจับอาวุธเพื่อหวังลดเหตุยิงกราดในสหรัฐครับ ทั้งหมดนี้หลายประเด็นในข่าวสดสายตรงจากวอชิงตัน มาเริ่มที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียประกาศในวันพุธว่ากรุงมอสโกต้องการที่จะยึดครองพื้นที่นอกเหนือจากแคว้นดอนบาสของยูเครน ซึ่งเป็นสนามรบหลักที่กองทัพรัสเซียกำลังต่อสู้กับกองกำลังยูเครนอยู่ในเวลานี้ครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียระบุในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ อาร์ ที และสำนักข่าว อาร์ เอ Novosti ซึ่งเป็นสื่อของรัฐว่าขณะนี้มอสโกไม่ได้รู้สึกว่าต้องจำกัดการรบให้อยู่ในเพียงแคว้นดอนบาสที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดน ซึ่งรัสเซียหนุนหลังอยู่ทำการสู้รบกับกองทัพยูเครนมาตั้งแต่เมื่อปีคศ สองพันสิบสี่ หลังมอสโกผนวกแคว้นไครเมียเข้ากับตนครับคำประกาศของรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียมีออกมาหลังจากกองทัพมอสโกพยายามโค่นรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้และยึดกรุงเคียฟมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการรุกรานเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับและสามารถยึดได้เพียงเขตปกครองลูฮันส์ในแคว้นดอนบาสเมื่อเร็วๆนี้ขณะที่กำลังเดินหน้าหาทางยึดครองเขตปกครองดอนเนสที่อยู่ใกล้เคียงต่อไปครับ
ครับรัฐมนตรีลาฟรอฟยังกล่าวด้วยนะครับว่าเวลานี้ภูมิศาสตร์ได้เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เรื่องของดอนเนสและลูฮันส์เท่านั้นแต่ยังเป็นเคอร์ซอนสปอริเซียและอาณาเขตอื่นๆอีกหลายแห่งนะครับโดยทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่จะเดินหน้าต่อเนื่องไปอย่างไม่มีลดละพร้อมเปิดเผยว่าเป้าหมายของมอสโกนั้นก็คือคือการขยายอาณาเขตปกครองออกไปหากชาติตะวันตกเลือกที่จะส่งขีปนาวุธ พิสัยไกลให้กับกรุงเคียฟนะครับในช่วงที่รัสเซียเพิ่งเริ่มส่งกองกำลังรุกรานยูเครนเมื่อเกือบห้าเดือนที่แล้วนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่า เป้าหมายก็คือการทำให้ยูเครนเป็นประเทศปลอดทหาร และช่วยปลดแอกจากนาซีให้ประเทศนี้นะครับ แม้ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนจะเป็นคนเชื้อสายยิวก็ตาม ขณะที่ชาติตะวันตกและกรุงเคียฟบอกว่าการโจมตีของรัสเซียนั้นเป็นเพียงการทำสงครามขยายอำนาจจักรวรรดิเท่านั้นนะครับ และหลังจากรัสเซียประสบความล้มเหลวในการยึดกรุงเคียฟหลังเปิดฉากมาได้เพียงหนึ่งเดือน รัสเซียก็อ้างว่าเป้าหมายหลักของตนก็คือการปลดแอกดอนบาส โดยทำการยิงขีปนาวุธใส่พื้นที่เมืองอื่นๆของยูเครนที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิตหลายร้อยคนนะครับ พร้อมกับส่งกำลังทหารเข้าสู้รบในเขตปกครองดอนเนสของแคว้นดอนบาสอย่างต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของสงครามในยูเครนที่เกิดจากการรุกรานของรัสเซียที่มีผลกระทบใช่ไหมครับคุณทรงพจน์
ครับก็เรียกว่าในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาหรือเกือบๆห้าเดือนเนี่ยนะฮะก็นำไปสู่การประกาศลดการส่งออกพลังงานของรัฐบาลกรุงมอสโกแล้วนะครับทำให้ผู้บริหารของสหภาพยุโรปต้องร้องขอให้ประเทศสมาชิกลดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณนพรัตน์ในช่วง
ครับ
เจ็ด เดือนข้างหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เรียกว่าการแบล็กเมลด้านพลังงานนะครับรวมทั้งความเสี่ยงของการผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะสร้างหายนะให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย คณะกรรมาธิการยุโรปนะครับนำเสนอคำร้องที่ว่านี้ให้ประเทศสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศดำเนินการด้วยความสมัครใจ ขณะที่กำลังพิจารณาอำนาจทางกฎหมายเพื่อบังคับใช้นโยบายนี้ในอนาคต หากว่ากรุงมอสโกนั้นตัดสินใจลดการส่งออกเพิ่มอีก หรือแม้แต่หยุดการส่งออกก๊าซมาอย่างประเทศต่างๆในกลุ่มนี้นะครับประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ชูล่าฟอนเดอร์ไลเอนกล่าวว่าเราต้องเตรียมแผนเชิงรุกไว้ เราต้องเตรียมตัวรับสถานการณ์ที่รัสเซียอาจหยุดหยุดส่งก๊าซอย่างสิ้นเชิง และว่านี่คือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างที่เคยประสบมาแล้วในอดีต และทราบกันดีนะครับว่ารัสเซียมีความคิดคำนวณมาอย่างดี เพื่อที่จะกดดันเราด้วยการลดอุปทานก๊าซของตนนั่นเองครับ
ครับทั้งนี้บริษัทก๊าซพรอมซึ่งรัฐบาลรัสเซียเป็นเจ้าของนะครับได้ปิดท่อส่งหลัก Nord Stream วันที่ทำหน้าที่ส่งก๊าซธรรมชาติไปยังเยอรมนีและประเทศอื่นๆเพื่อทำการบำรุงรักษาระยะสั้นไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะมีการเปิดทำการอีกครั้งเมื่อใดดังนั้นคณะกรรมาธิการยุโรปจึงต้องการให้สมาชิกทุกประเทศเตรียมรับสถานการณ์ที่คือว่าอาจจะเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับทางประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลาฟอนเดอร์ไลเอนยังระบุด้วยครับว่ารัสเซียกำลังแบล็กเมลเรารัสเซียกำลังใช้พลังงานเป็นอาวุธอยู่และนอกจากจะขอร้องให้ภาคอุตสาหกรรมในยุโรปลดการใช้ก๊าซธรรมชาติแล้วนะครับคณะกรรมาธิการยุโรปยังต้องการให้ประชาชนและทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานด้วยโดยเฉพาะเมื่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปกำลังส่งผลกระทบรุนแรงในยุโรปสัปดาห์นี้นะครับในรูปของคลื่นความร้อนหรือ heat wave ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในบางพื้นที่นะครับ มาถึงรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทยกันบ้างครับ อย่างที่บอกไปตอนช่วงต้นว่าเมื่อวันอังคารมีพิธีเปิดตัวรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือว่า ทิป Report สองพันยี่สิบสอง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้ประกาศรายชื่อ
ครับ
TIP Heroes หรือนักสู้ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันยี่สิบสอง หก คน ซึ่งบุคคลจากทั่วโลกนี้มีหนึ่งคนเป็นคนไทยคือคุณอภิญญาทาจิตจากองค์กร Stella Maris สังฆมณฑลจันทบุรีที่รับเลือกได้รับเลือกให้รับรางวัลนี้ด้วยแล้วคุณทรงพจน์ได้คุยคุณอภิญญาเกี่ยวกับการทำงานแรงบันดาลใจต่างๆและประสบการณ์ในการต่อต้านการค้ามนุษย์ใช่ไหมครับ
ครับผมผมได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับคุณอภิญญาทาจิตนะครับรองผู้อำนวยการแผนกผู้เดินทางทางทะเลของ Stella Maris นะครับ โดยคุณอภิญญาได้อธิบายกับ วี โอ เอ ว่า Stella Maris คืออะไร ซึ่งหลายคนก็คงสงสัยนะครับ รวมทั้งการทำงานขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรแห่งนี้ครับ
เออที่ประเทศไทยเนี่ยเราขึ้นอยู่กับสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ส่วนตัวส่วนตัวแจ่มเองเนี่ยอยู่ทางตะวันออกเป็นพื้นที่ของสังฆมณฑลจันทบุรี
ครับ
ดูแล แปด จังหวัดภาคตะวันออกเนาะ สำนักงานใหญ่เราขึ้นอยู่กับวาติกัน
ครับ
ที่กรุงโรมก็คือเป็นแผนกเอ่อ Pontifical Migrant Interest People ของของสำนักวาติกันก็คือการมาธิการฝ่ายสังคมนี่แหละค่ะทำงานดูแลแต่เผอิญตัวเองดูแลแผนกทะเลก็ดูแลเรื่อง Maritime Trafficking แล้วก็ Welfare จริงแล้วทาง Stella Maris ดูแลแผนกทะเลมาเยอะ แล้วก็ทำช่วยทำคดีประมงคือเวลาลูกเรือเอ่อขอความช่วยเหลือมาเนี่ยเราก็จะดูว่าเออมันเป็นคดีเรื่องอะไรมันอยู่ในอยู่ในอำนาจการตัดสินใจที่เราจะทำได้หรือไม่ถ้าไม่ละเมิดกฎหมาย หรือว่าถ้าเกิดมันสูงจากเรามันต้องถึงถึงขั้นเจ้าหน้าที่ภาครัฐกระทรวงแรงงานหรืออะไรนะเราก็จะส่งเคสต่อไปเรื่อยๆแล้วเราทำมาเยอะมาก ตอนหลังเราก็เลยเข้าไปช่วยงานภาครัฐ เข้าไปช่วยงานภาครัฐเป็นคณะอนุกรรมการอยู่หลาย ๆ คณะ เอ่ออยู่กระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงแรงงาน กระทรวงอะไรเพื่อช่วยเหลือ และทีนี้บางทีเนี่ยในเรื่องงานทะเลเนี่ยองค์กร Stella Maris เนี่ยจะจะมีข้อมูลในทางทะเลเนี่ยเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ เสาะเสาะแสวงหาข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรมาเพื่อให้มีประโยชน์กับในรูปคดีจนสาสามารถลงโทษผู้กระทำความผิดได้
ผมก็ได้ถามนะครับเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมการประมงและการเดินเรือของไทย ซึ่งคุณอภิยาอภิญญาก็บอกว่าลดลงไปมากนะครับเพราะความกวดขันของภาครัฐในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
เมื่อสมัยก่อนนั้นนะมันมันเริ่มเคยมีปัญหาพอตั้งตั้งแต่คดีทางอินโดนีเซียเคสกรณีอัมบนที่ว่ามีชาวเมียนมา มีชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยถูกทิ้งที่อินโดนีเซียสมัยก่อนนั้นนะมันเยอะมากเป็นหลายพันหลายพันคน
ครับ
ตัวเองก็มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยงาน เพราะตอนนั้นนะเราบินไปที่เกาะอัมบนแล้วเราไปทำงานกับคาทอลิกท้องถิ่นคือพระสังฆราชที่เกาะอัมบน
ครับ
แล้วก็มีการช่วยเหลือกับทีม เอ็น จี โอ หลายทีม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นกองทัพเรือพอเข้าไปช่วยเหลือมาตอนนั้นได้เป็นพันสองพันกว่าคนพอกลับมาเราก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ๊ะมันมีมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหลังหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเริ่มทำงานอย่างเข้มข้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ ห้าแปด มีการแก้ไขกฎหมาย มีการระดมทีม มีการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่เริ่มทำงานขึ้นมาเยอะขึ้น แล้วมันก็ปัญหามันก็ได้คลี่คลายลง คลี่คลายลง
ครับสำหรับเคสหนักที่สุดนะครับที่เธอเคยให้ความช่วยเหลือ คือกรณีที่ลูกเรือต่างชาติของเรือสินค้าห้องเย็นที่ร้องเรียนเข้ามานะครับว่าถูกละเมิดระหว่างล่องอยู่กลางทะเลครับ
สินค้าห้องเย็นเป็น เป็นลูกเรือต่างชาติ เก้า คน เป็น เป็นอินเดีย เป็นบังกลาเทศ เป็นอินโดนีเซีย เป็นเมียนมา ก็คือเรือล่องอยู่กลางมหาสมุทรสักที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ถูกละเมิด เกิดอุบัติเหตุ อยากจะรักษาพยาบาล ก็ไม่ส่งเขารักษาผ่านมาหลายๆประเทศและผ่านมาร้องเรียนไปประเทศ ประเทศที่หนึ่ง ประเทศที่สอง ประเทศที่สาม จนปลายทาง destination จะเป็นประเทศไทยเนี่ย พอเขารู้ว่าประเทศไทย เอ้ย มีอภิญญา เขาก็จะส่งเมลก่อน ท่าเรือก่อนหน้านั้น เขาส่งเมลมาที่เรา เขาบอก เออ แม่ช่วยผมด้วยนะ อะไรเงี้ย ผม เออ มีปัญหาผมต้องการที่จะขึ้นฝั่งไปรักษาพยาบาล ต้องการจะกลับบ้าน อะไรเงี้ย เราก็ว่า เอ้ย ข้อมูลข้อเท็จจริงมันน่าจะเป็นไปได้ เราก็แจ้งกับ เอ่อ ตำรวจไทยนะ ลงไป inspection เรือ ลงไปตรวจสอบเรือ แล้วก็ เป็น เป็นอย่างนั้นจริงๆ และผลปรากฏว่าทางไทยเนี่ยเอามาตรวจสุขภาพ มาตรวจอะไร ผลปรากฏแขนผิดรูป แขนผิดเสีย อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีปัญหาทางร่างกาย ไทยก็เรียกค่าสินไหม compensation ให้ ดำเนินคดีขึ้นศาลจนส่งกลับเรียบร้อยอะค่ะ ก็เกี่ยวกับหลายสถานทูต
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการทำงานที่ยากลำบากนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงมากซึ่ง
ครับ
คุณอภิญญาก็กล่าวถึงแรงบันดาลใจนะครับ ที่ทำให้เธอยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบรรดาแรงงานที่เดือดร้อนเหล่านี้ว่ามาจากหลักยึดเหนี่ยวทางศาสนาครับ
เราคิดว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้รอเราอยู่ในโบสถ์ไม่ได้รอเราอยู่ในตู้ศีลเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าเนี่ยอยู่ในตัวของผู้ยากไร้ทุกคนตัวบุตรคนชายขอบอย่างนั้นถ้าเราปฏิบัติต่อนี้แล้วเหมือนเราปฏิบัติต่อพระเพราะตัวเองเอ้ยเราไม่มีเวลาไปวัดแต่เราก็ปฏิบัติศาสนกิจได้นี่กับบุตรคนบุตรคนธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออศาสนาคุณนับถือศาสนาอะไรแต่เกี่ยวว่าคุณเป็นมนุษย์เหมือนกับเราคุณเป็นพี่เพื่อนพี่น้องกับเราเพราะฉะนั้นถ้าคุณเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยประมาณนี้ค่ะ
ครับการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัล TIP Hero สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้มีขึ้นพร้อมกับพิธีเปิดตัวรายงานการค้ามนุษย์ TIP Report ประจำปี ซึ่งปีนี้ประเทศไทยได้รับการปรับปรับอันดับเป็น Tier สอง นะครับจาก Tier สอง Watch List เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งคุณอภิญญามองนะครับว่าการทำงานของรัฐบาลไทยในเรื่องการแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์มีความคืบหน้าไปมากครับ
เราเห็นว่ามีการอบรมพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ frontline พนักงานตรวจแรงงานทางทะเลวิธีการที่คุณจะถามคำถามคุณจะตรวจแรงงานเพื่อให้ได้ข้อมูลข้อเท็จจริงทำยังไงจนไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการการจะส่งผู้เสียหายเนี่ยเข้าคุ้มครองมีกระบวนการคุ้มครองคุณจะทำอย่างไรตำรวจเองก็อบรมอบรมตำรวจยี่สิบสองจังหวัดชายทะเลทั้งหมด ว่าคุณตำรวจเวลาคุณเจอคุณเจอเคส คุณจะต้องเผชิญเหตุยังไง ก็มีการอบรมทั้งหมด แล้วก็มีการรู้สึกว่าก่อนที่แจ๋มจะมาเนี่ยมีการประชุมมีคำสั่งว่าให้ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆแล้วแจ๋มบอกว่า ไอ้ท่าเรือมัน busy นะ สมมุติท่าเรือท่าเรือวันหนึ่งเข้ามาร้อยลำเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เราตรวจลำละหนึ่งชั่วโมงอะร้อยชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วทำอย่างไรที่ที่ที่จะตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาคำสั่งลงมาเลยว่ายังไงก็ต้องตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเขาทำงานกันหนักมาก เราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยช่วยเติมเต็มในในส่วนที่ที่ขาดหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ TIP Hero คนล่าสุดก็ได้กล่าวแสดงความยินดีที่ไทยได้รับการปรับอันดับในรายงาน TIP Report ครั้งนี้ด้วยครับ
ความที่เราเป็นเราเป็นคนข้างใน คือเราทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐหลาย ๆ กระทรวงทำงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานกับกองทัพเรือทำงานกับกระทรวงพัฒนาสังคมทำงานกับกระทรวงแรงงานเราเห็นความตั้งใจ เห็นความตั้งใจเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นการปฏิบัติงานอะไรทั้งหลาย ๆ อย่างแล้วเราก็มองว่าบางทีปัญหาเนี่ยเราจะทำถูกใจใครไม่ได้ทุกคนแต่ทุกคนพยายามทำงานอย่างหนักที่เพื่อที่จะแก้ไขแจ่มก็ว่าสถานการณ์มันก็น่าจะดีขึ้นแจ่มก็ดีใจค่ะที่ได้ tier สอง
ครับนั่นก็คือคุณอภิญญา ทาจิตนะครับ ผู้ได้รับรางวัล TIP Hero สองพันยี่สิบสอง จากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประจำปีนี้ ผมทรงพจน์สุภาผลผู้รายงานครับ
ขอบคุณครับคุณทรงพจน์ก่อนจะไปปิดเบรกสั้นๆกันมาดูรายงานข่าวซึ่งเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับประเด็นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนกันบ้างนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากจดหมายจากของรัฐบาลกรุงปักกิ่งว่าจีนกำลังพยายามขอให้หัวหน้าฝ่ายงานด้านสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติไม่เปิดเผยรายละเอียดของรายงานเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยธรรมในเขตปกครองตนเองซินเจียงครับที่หลายฝ่ายเขาก็บอกว่าจับตาดูและเฝ้ารออยู่นะครับโดยหัวหน้างานดังกล่าวคือมิเชล บาเชเลตเป็นข้าหลวงใหญ่สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติซึ่งเพิ่งเดินทางไปจีนเพื่อติดตามประเด็นดังกล่าวเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับว่าอ่อนข้อให้กับกรุงปักกิ่งมากเกินไปแต่ว่าบาเชเลตหลังจากกลับมาจากกรุงปักกิ่งแล้วก็สัญญาครับว่าจะออกรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ในซินเจียงออกมาซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมอุยกูร์ที่กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนกล่าวหาว่ามีการกดขี่และละเมิดสิทธิของประชากรกลุ่มนี้ในรูปแบบต่างๆนะครับรอยเตอร์ระบุว่าเจ้าหน้าที่การทูตจากสามประเทศและผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิรายหนึ่งได้เห็นเอกสารล่าสุดนี้ และ บอกว่าจดหมายเนี่ยแสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับรายงานซินเจียงและแสดงความประสงค์ที่จะทางยุติการเผยแพร่ให้ได้ด้วยการส่งสำเนาจดหมายนี้ให้กับสำนักงานด้านการทูตของหลายประเทศในนครเจนีวาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนและขอให้ ผู้รับเนี่ยร่วมกันลงนามสนับสนุนจีนด้วยรอยเตอร์ได้สอบถามไปยังโฆษกคณะทูตจีนประจำนครเจนีวาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ก็ไม่รับการยืนยันว่ารัฐบาลจีนได้ส่งจดหมายดังกล่าวออกไปจริงหรือไม่ครับ ขณะที่ท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ กลับมาดูที่เรื่องสถานการณ์ที่ศรีลังกากันบ้างครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ ก็มีการเลือกรักษาการประธานาธิบดีรานิลวิกรมสิงเหให้เป็นผู้นำรัฐบาลคนใหม่เต็มตัวนะครับคุณนพรัตน์ท่ามกลางความผิดหวังของผู้ประท้วงที่เคยเรียกร้องให้ผู้บริหารรัฐบาลระดับสูงรายนี้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับด้วยเหตุความไม่พอใจที่วิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไม่ดีขึ้นนะครับโดยสมาชิกรัฐสภาศรีลังกาหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนจากสองร้อยยี่สิบห้าคนลงคะแนนในวันพุธนะครับเลือกวิกรมสิงเหให้เป็นผู้มีชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเหนืออดีตรัฐมนตรีดัลลัสอาลาเฮปเปลูมาที่ได้รับคะแนนแปดสิบสองคะแนนเสียงเท่านั้นนะครับ
ครับ
ในการกล่าวสุนทรพจน์เพื่อรับตำแหน่งวิกรมสิงเหบอกว่าเมื่อการเลือกตั้งสิ้นสุดลงแล้วเราก็ต้องยุติความขัดแย้งด้วยพร้อมเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาร่วมทำงานกับตนเพื่อนำพาศรีลังกาผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีนี้ให้ได้นะครับหลังรัฐสภาสรุปผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ ซาจิตปรีมาดาซาหัวหน้าฝ่ายค้านออกมากล่าวว่านี่คือรัฐสภาตกยุคที่สืบทอดอำนาจต่อจากอดีตประธานาธิบดีที่ถูกขับออกจากตำแหน่งไปแล้วนั่นเองนะครับสมาชิกรัฐสภาศรีลังกาบางคนบอกนะครับว่าตนตัดสินใจลงคะแนนให้วิกรมสิงเหเพราะประสบการณ์ที่เชื่อว่าจะช่วยแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจได้ นักวิเคราะห์การเมืองหลายคนให้ความเห็นว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้น่าผิดหวังนะครับหลังจากที่ผู้คนนับหมื่นออกมาประท้วงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการเมืองของศรีลังกาซึ่งถูกมองว่าเป็นต้นตอของสภาพเศรษฐกิจอันเลวร้ายในขณะนี้ วิกรมสิงเหจะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีจนถึงเดือนพฤศจิกายนปีคศสองพันยี่สิบสี่นะครับซึ่งเป็นวาระของอดีตประธานา ประธานาธิบดีโคถาพยะนั่นเองครับ
ครับ ไปต่อที่ออสเตรเลียครับรัฐบาลได้ขอร้องให้ประชาชนทำงานจากบ้านมากขึ้นครับแล้วก็ให้มีการสวมหน้ากากเมื่ออยู่แม้แต่ภายในอาคารแล้วก็เร่งรับวัคซีนบูสเตอร์โควิด สิบเก้า หลังจากตัวเลขผู้ป่วย โคโรนาไวรัสที่ติดเชื้อมานี่เข้ารับการรักษาตัวโรงพยาบาลพุ่งสูงใกล้สถิติสูงสุดแล้วนี่รายงานของรอยเตอร์นะครับโดยการระบาดครั้งล่าสุดนี้เป็นรอบที่สามของไวรัสโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ สี่ บี เอ ห้า ครับทำให้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึงกว่า สามแสน คนในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับพอลเคลลี่นายแพทย์ใหญ่และที่ปรึกษาสูงสุดด้านสาธารณสุขของออสเตรเลียคาดว่าจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะพุ่งถึงถึงระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเร็วๆนี้และร้องขอให้ภาคธุรกิจยินยอมให้พนักงานทำงานจากบ้านมากขึ้นด้วยครับนอกจากคนไข้ที่เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยบุคลากรด้านสาธารณสุขในด่านหน้าจำนวนมากก็ตกเป็นเหยื่อของโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้บางคนต้องป่วยรักษาตัวหรือบางคนต้องแยกตัวมาเฝ้าระวังอาการทำให้บริการด้านการแพทย์ของออสเตรเลียตึงตัวหนักครับ ไปดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันพุธกันบ้างนะครับวันนี้เขียวยกแผงครับดาวโจนส์เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด จุดก่อนจะปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปด ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จุด ส่วน NASDAQ เพิ่มมากสุดครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ต่อออนซ์ครับ มาถึงรายงานชิ้นหนึ่งนะครับในยุคนี้นะครับที่ว่าผู้นำด้านเทคโนโลยีที่เป็นผู้หญิงหลายคนพยายามจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า เว็บ ทรี ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตแบบกระจายข้อมูล มีรายละเอียดอย่างไรคุณธัญพรสุนทรวงศ์นำข้อมูลจาก วี โอ เอ ผู้สื่อข่าวนะครับเดียนามิเชลมานำเสนอครับ
การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งต่อไปอาจเป็นสิ่งที่เรียกว่า เว็บ ทรี ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่สร้างขึ้นสำหรับสกุลเงินดิจิทัล โดยผู้ที่ให้การสนับสนุนเทคโนโลยีนี้ได้ส่งเสริมวิสัยทัศน์ในเรื่องของ Decentralized Internet หรืออินเทอร์เน็ตแบบกระจายศูนย์ ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตัวกลางเป็นผู้คอยเก็บข้อมูล และปราศจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Facebook และ Google เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ และในการผลักดันวิวัฒนาการใหม่นี้ ผู้ประกอบการธุรกิจที่เป็นผู้หญิงบางคน ก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นเทคโนโลยีนี้ให้ได้ด้วย มาริคริส บอนโซ คือหนึ่งในผู้ที่ต้องการมีส่วนร่วมของการผลักดันวิวัฒนาการนี้ และได้จัดตั้งกลุ่มของตัวเองโดยใช้ชื่อว่า Women in เว็บ ทรี หลังจากที่ไม่สามารถหาผู้หญิงที่ให้ความสนใจในเรื่อง เว็บ ทรี ได้
Web three is the next internet revolution. Every platform, organization, and digital economy is being decentralized.
บอนโซกล่าวว่า เว็บ ทรี คือการปฏิวัติอินเทอร์เน็ตครั้งใหม่ที่ทุกๆ แพลตฟอร์ม ทุกองค์กรและเศรษฐกิจดิจิทัล จะเปลี่ยนแปลงมาใช้ระบบกระจายศูนย์ข้อมูลนะคะ ทั้งนี้เว็บในยุคแรกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการสื่อสารด้วยการใช้ข้อความเป็นหลัก ส่วนเว็บ ทู พอยต์ โอ จะเป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซและโซเชียลมีเดีย แต่เว็บ ทรี คือการใช้อินเทอร์เน็ตแบบกระจายข้อมูล ซึ่งจะมีอิสระในการควบคุมหรือขายข้อมูลของตนและการได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาบริษัทสื่อโซเชียลยักษ์ใหญ่ นอกจากนี้วิวัฒนาการนี้ยังดึงดูดบรรดาผู้ประกอบการ ผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่เป็นผู้หญิง ที่เชื่อว่า เว็บ ทรี จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่ผู้ชายครอบครองอยู่มาร่วมกันพัฒนามากขึ้นด้วยค่ะ เจมี่ ชมิด ผู้ประกอบการธุรกิจอีกรายที่มีความสนใจในเรื่องนี้และร่วมก่อตั้ง บี เอฟ เอฟ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีจุดมุ่งหมายในการให้สุภาพสตรีและกลุ่มคนที่มีสำนึกทางเพศหลายรูปแบบได้เข้ามามีส่วนร่วมในเว็บทรีมากขึ้น
There's a lot of opportunity around you know, finance, business, community, networking that just is being overlooked.
ชมิดกล่าวว่าปัจจุบันมีโอกาสอยู่มากมายนะคะ ในแวดวงการเงิน ธุรกิจ ชุมชน การสร้างเครือข่าย ในการผลักดันเรื่องต่างๆ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักมองข้ามโอกาสเหล่านั้นไปเท่านั้นเอง ผู้สนใจเรื่องเว็บ ทรี อีกรายก็คือ อเล็กซ์ คาโวลาคอส ผู้ร่วมก่อตั้ง Meta Angels ซึ่งเป็นชุมชนสมาชิก เอ็น เอฟ ที โดยผู้ที่ต้องการเป็นสมาชิกจะเข้าร่วมโดยการซื้อ เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token หรือชิ้นงานศิลปะดิจิทัลที่สร้างขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน โดยทุกๆ ครั้งที่มีการขายสมาชิก เอ็น เอฟ ที จะมีการหักเปอร์เซ็นต์จากการขายไปให้ศิลปิน และให้ Meta Angels โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีโอเลอินคา โอเดอนิราน ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ก่อตั้งสภา Black Women Blockchain Council เพื่อส่งเสริมผู้หญิงผิวดำในฐานะวิศวกรบล็อกเชนของ เว็บ ทรี เนื่องจากเธอมีความสนใจในแนวคิดเกี่ยวกับ เว็บ ทรี นี้ค่ะ
The ability for it to create transparency and therefore accountability. And I really saw it as a means of
โอเดอนิ รานกล่าวว่าความ
helping my community be able to gain financial freedom.
สามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่มีความโปร่งใสนั้นทำให้เธอได้มองเห็นวิธีการที่จะช่วยให้ชุมชนของเธอได้รับอิสรภาพทางด้านการเงิน และขณะที่เรายังคงต้องรอดูว่าศักยภาพของเว็บทรีนั้นจะสูงดังหวังเพียงใด บรรดาสุภาพสตรีทั้งหลายเหล่านี้ก็กำลังรวมตัวกันนะคะ เพื่อหาทางเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีนี้กันอย่างแข็งขันแล้วค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรมาต่อที่รายงานชุดสุดท้ายของวันนี้เลยครับสหรัฐเผชิญกับเหตุยิงกราดมาหลายร้อยครั้งในช่วงหลายปีนี้และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบางรายเริ่มให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันความสูญเสียจากเหตุสะเทือนขวัญเหล่านี้ครับคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนำรายงานจากผู้สื่อข่าวชุลี่ทาโบของ วี โอ เอ มานำเสนอครับ
ครับความรุนแรงจากการใช้อาวุธปืนในประเทศสหรัฐกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ขยายวงกว้าง ชาวอเมริกันจำนวนมากรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เกินกว่าจะทนได้ ประเทศสหรัฐแบ่งออกเป็นสองฝ่าย เมื่อมีการพูดถึงสิทธิในการใช้อาวุธปืนและกฎหมายควบคุม ที่ผ่านมาเกิดเหตุกราดยิงทั้งในพื้นที่ของโรงเรียนซูเปอร์มาร์เก็ตรวมไปถึงขบวนพาเหรดตามชุมชนทำให้เกิดความพยายามที่จะนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อมาช่วยบรรเทาเหตุการณ์ลักษณะนี้ รวมถึงคาดว่าอาจที่จะลดการเสียชีวิตที่เกิดจากความรุนแรงในการใช้อาวุธปืน บริษัท Zero Eyes ที่ทำธุรกิจจำหน่ายซอฟต์แวร์ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เพื่อช่วยวิเคราะห์ภาพจากวิดีโอ
It was shortly after the Parkland school shooting, and my daughter's school started doing uh, lockdown drills, active shooter drills. She came home really upset from it. And we said, enough's enough, something needs to be done.
ไมค์เลฮีฟซี อี โอ ของ บริษัท Zero Eyes เล่าให้กับสำนักข่าว วี โอ เอ ฟังว่า ภายหลังเกิดเหตุยิงกราดที่โรงเรียนในเมืองพาร์คแลนด์รัฐฟลอริดาในปี สองพันสิบแปด ส่งผลให้โรงเรียนของลูกสาว เริ่มทำการฝึกซ้อมวิธีรับมือหากเกิดเหตุยิงกราด พอลูกสาวกลับบ้านเธอรู้สึกแย่มากที่ต้องเจอเหตุการณ์เช่นนี้ และบอกว่าปัญหานี้ควรที่จะต้องยุติและต้องทำอะไรสักอย่าง โดยคำพูดของลูกสาวได้จุดประกายความคิดของเขาเลฮิฟบอกว่าเราเคยเห็นการใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้ามาก่อน แล้วจะเป็นไปได้ไหมที่จะนำเอาเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้ เพื่อทำให้กล้องรักษาความปลอดภัย สามารถตรวจจับอาวุธปืนได้ หลังจากนั้นบริษัท Zero Eyes ได้พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อตรวจจับอาวุธปืน โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากกล้องรักษาความปลอดภัย
That alert is sent to our Zero Eyes Operations Center here outside of Philadelphia that's staffed twenty-four seven, three sixty-five with veterans. And then they look at it and say, is that really a gun or not? And if it's a gun, we hit dispatch and that alert goes through.
เลฮีฟอธิบายขั้นตอนการ ทำงานนะครับ โดยชี้ว่าหลังจากที่ซอฟต์แวร์ตรวจพบอาวุธปืน การแจ้งเตือนจะถูกส่งไปยังศูนย์ปฏิบัติการ Zero Eyes ที่ตั้งอยู่นอกเมืองฟิลาเดลเฟีย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมผู้ชำนาญการประจำอยู่ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเมื่อแน่ใจว่าสิ่งที่ตรวจจับได้คืออาวุธปืนจริงๆ เจ้าหน้าที่จะส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ใช้บริการ พร้อมกับโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยระบบนะครับจะสามารถให้หลักฐานที่เป็นภาพของบุคคลต้องสงสัยที่มีสิทธิ์ก่อเหตุยิงกราด รายละเอียดและประเภทของอาวุธ รวมถึงพิกัดของบุคคลดังกล่าว ซี อี โอ ของบริษัท Zero Eyes กล่าวเสริมนะครับว่ารายละเอียดเหล่านี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะจะช่วยย่นระยะเวลาและนำไปสู่การรับมือที่ไวขึ้น คริสโตเฟอร์ ไฮลิก ผู้บริหารที่ดูแลโรงเรียนมัธยมปลายแลงโคคัสวอลเล่ รีจินอลไฮสคูลในรัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นที่แรกนะครับที่ใช้งานซอฟต์แวร์ของบริษัท Zero Eyes
When we had an active shooter drill um, with this technology, that's what really opened our eyes as to the value of, of ZeroEyes.
ไฮลิกกล่าวว่าเมื่อเราทำการซ้อมรับมือเหตุยิงกราดพร้อมใช้เทคโนโลยีดังกล่าว พบว่าข้อมูลจาก Zero Eyes นั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมาก จากการฝึกซ้อมป้องกันเหตุยิงกราดภายในโรงเรียน ระบบสามารถตรวจจับผู้ครอบครองอาวุธได้ภายในเวลาเพียง เก้าสิบ วินาที ซึ่งถือว่าตรวจพบได้ไวกว่าราวครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับการไม่ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ไฮลิกให้ทัศนะไว้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ การย่นระยะเวลาหมายถึงการช่วยลดความเสี่ยงของเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ บางแห่งเลือกใช้ซุ้มจุดตรวจคัดกรองของบริษัท Evolve Technology ซึ่งมีเซ็นเซอร์วัดคลื่นความถี่ระดับมิลลิเมตร พร้อมเทคโนโลยีตรวจจับปืนและอาวุธอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งแทบจะไม่สร้างการรบกวน อีกทั้งยังรองรับการคัดกรองผู้คนได้จำนวนนับพัน
We use advanced technology like artificial intelligence uh, to find and discriminate between a phone and a firearm, for example, the things you're normally carrying
ปีเตอร์จอร์จประธานบริษัท Evolve Technology ให้
and something that's a real threat.
สัมภาษณ์ว่าเราใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อทำการค้นหารวมถึงระบุความแตกต่างระหว่างอุปกรณ์ที่คนมักจะพกพา อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ แยกออกจากอาวุธที่อาจก่อภัยคุกคาม ในปี สองพันยี่สิบสอง เกิดเหตุยิงกราดในประเทศสหรัฐไปแล้วมากกว่า สามร้อย ครั้ง แม้เทคโนโลยีจะไม่สามารถป้องกันเหตุอันน่าเศร้าสลดเหล่านี้ได้อย่างทั้งหมดแต่เชื่อว่าความก้าวหน้าดังกล่าวเป็นหนึ่งในความพยายามเพื่อที่จะปกป้องประชาชนในพื้นที่สาธารณะให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันผมนพรัตน์และคุณทรงพจน์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์และคุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
แต่ฟังเรื่องสุดท้ายแล้ว มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ความรู้สึกคนที่จะไปเดินห้าง หรือไปอยู่ในที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเคยเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ยิงกราดเกิดขึ้นเนี่ย ความรู้สึกจะจะกลัวไหมคุณนพรัตน์คุณทรงพจน์
ถามผมก็กลัวนะฮะแต่ว่าพยายามดูอะไรนะเวลาไปข้างนอกเราต้องดูซ้ายดูขวาดูพื้นที่เราว่าเป็นยังไงถ้าอยู่ในชุมชนที่มันเงียบๆเนี่ยความเสี่ยงก็ผมคิดว่ามันต่ำนะแต่คุณทรงพจน์เนี่ยน่าจะอยู่
ค่ะ
ใช่ใช่ก็ก็คืออย่างในเอ่อต้องดูพื้นที่อย่างที่บอกเพราะว่าอย่างในรัฐที่อยู่หรือว่ารัฐแถวๆนี้ส่วนใหญ่ก็เหตุการณ์นี้ก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักเพราะว่ากฎหมายควบคุมอาวุธปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดแต่ถ้าเราไปอยู่ในรัฐอื่นที่กฎหมายไม่เข้มงวดเนี่ยอันนี้ก็น่ากังวลหน่อยหนึ่งเพราะว่าผู้คนอาจจะมีการพกพาอาวุธปืนได้อย่างเปิดเผย
ครับ อืม ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วคนเอเชียจะต้องกลัวสองเรื่องหรือเปล่าคะสองเด้งหรือเปล่าคะคือกลัวความปลอดภัยของตัวเองหน้าตาเชื้อชาติของเรา และเรื่องของความรุนแรงด้วยในเชิงของอาวุธปืน ไม่แน่ใจมันมีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องหวาดกลัว